Gold spot ทำ technical rebound รอราคาย่อตัวเข้าซื้อทำกำไรระยะสั้น ส่วนทองไทยรอปิดทำกำไรแถว 31,900 บาท สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้อังคาร 1 สิงหาคมนะครับเราก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของตลาดทองคำมาฝากกันคลิปที่แล้วผมได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของทั้งราคาทองคำและราคาทองคำต่างประเทศกันไปแล้วครับคลิปนี้จะพาไปดูการคาดการณ์การเคลื่อนไหวของราคาทองคำจากบริษัทค้าทองคำในประเทศไทย เราจะเริ่มจากทาง Shining Gold Bullion นะครับมองว่าราคา gold spot ได้ทำ technical rebound ในกรอบสามเหลี่ยมแบบขยาย ยังสามารถอยู่หน้า long ได้นะครับ แต่เป็นการลงทุนเพียงระยะสั้นเท่านั้น จนกว่าราคาจะถึงแนวต้านของขอบสามเหลี่ยมก็พิจารณาสัญญาณจาก indicator อีกครั้งหนึ่งว่าจะไปทางไหนนะครับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ก็ยังคงรอราคาย่อตัวนะครับ ก็ให้ open long ที่ 1,959 แล้วก็ 1,952 ดอลลาร์ มีจุด SL ที่ 1,945 ดอลลาร์ โดย gold spot มีแนวต้านที่ 1,976 1,982 แล้วก็ 1,988 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,959 1,952 แล้วก็ 1,942 ดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาทองไทยนักลงทุนที่เข้าซื้อไปแล้วบริเวณ 31,730 แล้วก็ 31,700 บาทก็รอราคา rebound นะครับ มาแถว 31,800 แล้วก็ 31,900 ก็ปิดทำกำไรเป็นรอบๆนะครับ เพื่อรอโอกาสย่อตัวแล้วก็ซื้อเล่นรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยราคาทองไทยมีแนวต้านที่ 31,800 แล้วก็ 31,900 บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ 31,720 แล้วก็ 31,600 บาทนะครับ มาดูมุมมองของทาง YLG กันบ้างนะครับ มองว่าแม้ว่าราคาทองคำวันก่อนหน้าได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่การปรับตัวก็เป็นไปอย่างจำกัดนะครับ ประกอบกับมีแรงเทขายทำกำไรสับเข้ามากดดันราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ทาง YLG แนะนำพิจารณาโซน 1,972 ถึง 1,988 ดอลลาร์ในการแบ่งขายนะครับ พร้อมพิจารณาตัดขาดทุนหากราคาผ่าน 1,988 ดอลลาร์ ขณะที่การเข้าซื้อคืนเพื่อทำกำไรก็รอให้ราคาปรับตัวเข้าใกล้แนวรับบริเวณ 1,942 ถึง 1,930 ดอลลาร์นะครับ ขณะที่ AR Gold Trading มองว่าเกิดการเคลื่อนไหวออกด้านข้างอย่างชัดเจนในกรอบ 1,940 ถึง 1,980 ดอลลาร์ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อการเล่นรอบเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ โดยนักลงทุนอาจใช้พิจารณากลยุทธ์ลงทุนแบ่งเงินออกเป็น 6 ส่วนนะครับ มารอซื้อตามแนวรับแล้วก็ขายกำไรเมื่อราคาเข้าใกล้แนวต้านนะครับ โดยพิจารณาตัดขาดทุนหากราคาเกิดปรับฐานลงต่ำกว่า 1,930 ดอลลาร์ AR Gold Trading ให้แนวรับที่ 1,950 1,940 แล้วก็ 1,930 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,970 1,980 แล้วก็ 1,990 ดอลลาร์ ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้นะครับ ให้แนวรับรายวันที่ 1,932 แล้วก็ 1,948 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,971 แล้วก็ 1,988 ดอลลาร์ มาดูประเด็นที่ต้องติดตามวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะเริ่มประกาศตัวเลขการแรงงานแล้วนะครับ โดยเริ่มจากตัวเลขการเปิดรับสมัครงานและอัตราหมุนเวียนของแรงงานเดือนมิถุนายนนะครับ ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงมาอยู่ที่ 9.61 ล้านตำแหน่งนะครับ จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ 9.82 ล้านตำแหน่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นบวกกับราคาทองนะครับ นอกจากนี้ยังมีดัชนีภาคการผลิตเดือนกรกฎาคมจาก ISM คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 46.9 นะครับจากเดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับ 46 ตัวนี้จะเป็นลบต่อราคาทองนะครับปิดท้ายที่ดัชนี PMI ภาคการผลิตขั้นสุดท้ายเดือนกรกฎาคมคาดว่าจะทรงตัวที่ระดับ 49 ตัวนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วตัวเลขจะออกมาตามที่คาดการณ์หรือเปล่านะครับก่อนจะจากกันยังไงฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GoldAround และต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัทชายนิ่งโกล bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกจิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกจำกัดบริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดแล้วก็บริษัท GCAP Gold จำกัดขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ